สวัสดีครับแม่ย่าพารวยครับฮานอยพิเศษครับวันอาทิตย์ที่ 4 ครับ เดือนกันยา 2565 ครับ โชคขึ้นมาครับลำนำได้ด้วย สุภูสุคนครับ มันนี้วันดี วันไหนเกิดขึ้นลาบครับ ฮานอยแม่ย่าครับ นี่ก็อยู่แบบสบายๆในวันพักผ่อนนะครับเด้อ มีความสุขมากๆสุขกายสบายใจ คิดสิ่งใดสำเร็จด้วยดีครับ ฮานอยพิเศษครับวันอาทิตย์ คิดสิ่งใดให้สมปรารถนาครับโชคดีมีสุข สุขภาพแข็งแรงครับ นะ หาโตมันมานครับ นี่69ครับ65 54ครับ60กับ62ครับ วิ่งรูดครับ8กับ6 2ตัวนะครับเดินฮานอยพิเศษครับวันอาทิตย์ กดไลค์กดติดตามครับแม่ย่าพารวย ให้โชคให้มานให้มั่งให้มีครับ สวัสดีครับ